วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้า นาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปยังโรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นโรงเรียนในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมร้อยปีมหาวชิราวุธ ในการประทานเข็มที่ระลึกแก่คณะผู้บริหาร ข้าราชการครูที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ และเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ พร้อมประทานเข็มเกียรติคุณ แก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ ยี่สิบ ปีและ สิบ ปี จำนวน สิบแปด คน และประทานโล่รางวัลแก่ข้าราชการครูผู้ปฏิบัติหน้าที่การสอนดีเด่น รางวัลครูผู้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนดีเด่นรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่น รางวัลครูปฏิบัติงานบริหารจัดการดีเด่น และรางวัลครูปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาดีเด่น จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน โอกาสนี้เสด็จไปยังหอจดหมายเหตุและพิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษา โรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ทรงวางพวงมาลัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมฉาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทอดพระเนตรห้องจดหมายเหตุซึ่งภายในมีการเก็บรักษาเอกสารราชการที่เป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ เช่น คำสั่ง ระเบียบข้อบังคับ หนังสือโต้ตอบ บันทึกข้อความ แผนที่ แผนผัง ภาพถ่าย ตำราเรียน และทำเนียบผู้บริหารของโรงเรียน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อเป็นหลักฐานแสดงประวัติพัฒนาการของโรงเรียน เพื่อใช้อ้างอิงในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นหลักฐานสำหรับการค้นคว้าวิจัย และเป็นมรดกทางวัฒนธรรม โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดยมีผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียน คือมหาอมาตย์นายกเจ้าพระยายมราช ปันสุขุม ข้าหลวงเทศาภิบาล สำเร็จการมณฑลนครศรีธรรมราช และเป็นพระอาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรกในภาคใต้ และเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดสงขลา มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นศิษย์เก่าโรงเรียน อาทิ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ รัฐบุรุษ และอดีตประธานองคมนตรี ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน สามพันแปดร้อยห้าสิบสอง คน ครูและนักบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สองร้อยหกสิบสอง คน